นิวกบยางศรพิษครับ
เดี๋ยวเขา
ตะเกียบเป็นพ่วง
เอาหัวเลย นิ้วจะไม่ไหว การชอบกัดผู้ชาย
ไกลๆวิ่งไงติดแล้ว ทางหัว
ทำไมใกล้ๆวะ
โอ้ เกาะทำไมเนี่ย
มีกล่อง
หัวร้อนหัวร้อน
นี่ก็ติด
นิดหน่อย
มีนี่อยู่ใต้เกาะ
แค่เดียว
ลืมเก็บฝรั่งมา
โดน
โอ้ยสวย
แน่นจังวะ ลุด เดี๋ยว แล้ว
สวย
ยกขึ้นมาเลย กล้องเห็นไหมเนี่ยกล้องหาย ไอ้ย โอ้ มองไม่เห็น เดี๋ยวปรับลงดีกว่า เป็นปลาช่อน เอาแม่ เอา ปลาช่อนได้ดูใหญ่ ใสสวยเลยครับ กัดเป็น นิวกบยางศรพิษเต็มปากเลย อู้มองไม่เห็นสะท้อนแสงเดี๋ยวกลับไปฝั่งนี้
ฝั่งนี้ มองเห็นหน่อย
นี่ ใหญ่เลย
ใช้3 ขีด
หันมาอีกอ่ะ
แล้ว
แบบนี้ ใสสวยเลยครับ เต็มปาก นิวกบยางศรพิษ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับนิวกบยางศรพิษบายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากค่ะเอ้ยซอฟลี่ถือให้หน่อยจะสุดยอด สุดยอดมากครับ